ครับ สวัสดีครับผมดอนอิซูนะครับวันนี้ผมมา เยี่ยมชมบ้านลูกค้าเราเซตระบบ smart home เรื่องของการเปิดปิดไฟทั้งหลังผมจะโชว์ให้ดูนะครับว่าในแอปมีอะไรบ้างตอนนี้ในแอปผมเริ่มสร้าง scene ขึ้นมานะครับผมสมมุติว่าผมจะเปิดไฟชั้นหนึ่งผมจะใช้ scene ที่เป็นตัวเข้าบ้านนะครับเปิดให้ดูกดปุ๊บ นะครับ ตอนนี้ไฟชั้นหนึ่งรวมถึงโถงตรงนี้เปิดแล้วนะครับนี้เราอยากจะเปิดชั้นสองอีกทีนึงนะครับลองดูนะครับ ตอนนี้ไฟชั้นสองทั้งหมด เริ่มเปิดมาแล้วนะครับรวมถึงห้องนอนตรงนี้เปิดหมดแล้วทีนี้เราจะเปิดชั้นสามต่อนะครับ เห็นไหมครับ แค่นี้เองนะครับบ้านทั้งหลังก็เปิดด้วยมือถืออันเดียวนะครับทีนี้เราอยากจะไล่ปิดทีละชั้นผมอยากจะปิดชั้นหนึ่งก่อนผมก็ดับได้เอาเฉพาะส่วนชั้นหนึ่งดับ ปุ๊บ นะครับดับชั้นหนึ่งไปแล้วยังเหลือชั้นสองอยู่นิดนึง ผมจะดับชั้นสองนะครับ เห็นไหมฮะยังเหลือชั้นสามอยู่เราสามารถปิดชั้นสามนะครับ แค่นี้เองนะครับโอเคขอบคุณนะครับ